Bikelife Style ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bikelife Style วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกการเปิดตัวอาวุธยุทโธปกรณ์สุดล้ำของไทย ที่ทำให้ทั้งโลกต้องจับตามอง ขีปนาวุธหนักไทย สองพันสามสิบแปด อาวุธลับที่ไม่มีใครกล้าท้าทาย การกำเนิดโครงการขีปนาวุธหนักไทย สองพันสามสิบแปด โครงการนี้เริ่มต้นขึ้นในช่วงปี สองพันสามสิบ ภายใต้ความลับขั้นสูงสุด โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาระบบขีปนาวุธหนักที่สามารถป้องปรามและป้องกันประเทศในระดับยุทธศาสตร์การวิจัยและพัฒนาครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชน รวมถึงการร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีจรวดจากหลายประเทศ แต่แกนหลักของนวัตกรรมทั้งหมดคือ วิศวกรไทยที่สร้างระบบให้เหมาะกับสภาพแวดล้อม และความต้องการของกองทัพไทยโดยเฉพาะ พลังทำลายล้างที่เหนือชั้น ขีปนาวุธหนักไทย สองพันสามสิบแปด มาพร้อมหัวรบขนาดใหญ่ ที่สามารถบรรทุกได้มากกว่า สองพัน กิโลกรัม และมีตัวเลือกในการติดตั้งทั้งหัวรบธรรมดาและหัวรบนิวเคลียร์สมมติฐานพิสัยยิงไกลกว่า หกพัน กิโลเมตร ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้เกือบทุกพื้นที่ในเอเชียภายในเวลาไม่กี่นาทีความแม่นยำระดับเซตต่ำกว่า ห้า เมตร ถือเป็นมาตรฐานที่ทัดเทียมหรือเหนือกว่าขีปนาวุธโปโทปอนของมหาอำนาจในปัจจุบัน เทคโนโลยีล้ำสมัย จุดเด่นของขีปนาวุธรุ่นนี้คือระบบนำวิถีผสมผสานทั้ง จี พี เอส รุ่นทหาร ระบบ อินส์ และการติดตามด้วยดาวเทียมของไทยเองทำให้แม้ในสถานการณ์ที่ถูกตัดสัญญาณก็ยังสามารถนำวิถีไปถึงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำโครงสร้างตัวจรวด ใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูงสามารถต้านแรงดันและความร้อนมหาศาลระหว่างการบินรวมถึงระบบป้องกันการตรวจจับจากเรดาร์ Stealth Coating ทำให้ศัตรูแทบไม่มีโอกาสสกัดกั้น ความสามารถด้านการป้องกันตัว ขีปนาวุธหนักไทย สองพันสามสิบแปด ไม่เพียงแค่โจมตีได้ไกลและแรงแต่ยังมาพร้อมระบบต้านการดักสกัดกลางอากาศ เช่นการปล่อยเป้าลวงอิเล็กทรอนิกส์ decoy และระบบสื่อสารที่เข้ารหัสขั้นสูงสุด เพื่อป้องกันการเจาะระบบจากภายนอกจุดนี้ทำให้มันเป็นภัยคุกคามที่แม้แต่ระบบป้องกันชั้นนำอย่างเต็ดหรือ เอส ห้าศูนย์ศูนย์ ก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการรับมือ ผลกระทบต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาค การเปิดตัวของขีปนาวุธหนักไทย สองพันสามสิบแปด ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นตระหนกให้กับประเทศเพื่อนบ้าน แต่ยังทำให้มหาอำนาจต้องกลับมาคำนวณใหม่ ในแผนยุทธศาสตร์ของตนเอง เพราะนี่คือสัญญาณว่าไทยได้ยกระดับศักยภาพการป้องกันประเทศขึ้นสู่ระดับโลกสามารถป้องปรามการรุกรานได้อย่างแท้จริง ปฏิกิริยาจากนานาชาติ หลังจากมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการหลายประเทศได้ออกแถลงการแสดงความกังวล ขณะที่บางชาติเลือกที่จะเจรจาสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงกับไทยแทน นักวิเคราะห์ด้านการทหารหลายรายมองว่านี่คือเกมเปลี่ยนในเวทีภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นหมากสำคัญที่ทำให้ไทยมีน้ำหนักต่อรองทางการทูตเพิ่มขึ้นมหาศาล อนาคตของโครงการ แม้ขีปนาวุธหนักไทย สองพันสามสิบแปด เพิ่งเปิดตัวแต่โครงการพัฒนาเวอร์ชั่นต่อไปก็ได้เริ่มต้นแล้ว โดยมีการวิจัยเทคโนโลยีขับดันรุ่นใหม่ ที่ใช้เชื้อเพลิงผสมแบบไฮบริดเพื่อเพิ่มพิสัย และลดต้นทุนการผลิตรวมถึงระบบ เอ ไอ อัตโนมัติ ที่สามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางการบินได้ตามสถานการณ์แบบเรียลไทม์ บทสรุป ขีปนาวุธหนักไทย สองพันสามสิบแปด ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอาวุธของไทย เท่านั้นแต่ยังเป็นเครื่องมือสร้างความมั่นคงในระยะยาว และเป็นการประกาศให้โลกเห็นว่าไทย พร้อมจะปกป้องอธิปไตยของตนอย่างเต็มที่ในยุคที่ความขัดแย้งอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อการมีอาวุธที่ทรงพลังและยากต่อการรับมือถือเป็นสิ่งที่ทำให้ไม่มีใครกล้าท้าทาย ถ้าต้องการฉันสามารถต่อให้คุณได้